อันนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2แล้วนะคะ หิวแล้ว หิวข้าวแล้ว กับข้าวมาแล้วด้วย อันนี้เรากินเกาเหลาเนื้อค่ะ กับข้าวอยู่ที่นี่ก็คือฝากพี่เขาซื้อให้นะคะ ว่าอยาก ก็คือสั่งไปว่าเราอยากกินอะไร แล้วก็เขาก็จะเอามาแขวนไว้ให้หน้าห้องเลย วันนี้กินเกาเหลาเนื้อเปื่อย ก็ลูกชิ้นเอ็นหมูย่าง แล้วก็มี coffee ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกาแฟค่ะ ที่จริงสั่ง black coffee ไม่หวานมา แต่ตอนนี้รู้สึกว่าอยากกินกาแฟนม ก็เลยเอานมแอลมอนด์ผสมกับกาแฟก็จะเป็น iced coffee almond milk จะได้กินแบบไม่รู้สึกผิดมาก เพราะว่านี่เป็นนมแอลมอนด์ดีต่อสุขภาพนะคะ ทางลัดบ่ต้องแกะนี่ กัดนี่โลด สำหรับคนมักง่าย เข้มข้นมาก แล้วก็ที่จริงก็ถ้ามีอะไรกรรไกรก็ตัดนี่ แต่ว่ามักง่าย เราก็จะได้เป็นกาแฟนม กาแฟใส่นม โอ้ย หล่นแล้ว หลอดอยู่ไหนนะ หรือว่าเราหลอดทิ้งไปแล้ว หาหลอดไม่เจอ หูบก่อน โออิชิ มาแกะ ลูกชิ้น เอ็นหมู ให้น้ำจิ้มมันหน่อยคัก ขี้ถี่น้ำจิ้มเนาะ เบิ่งดู กระจิ๊ดเดียว เกาเหลาเราจะใส่ถ้วยนี้พอหรือเปล่า ไม่เห็นหน้าเราเลยอ่ะ เห็นแต่ปาก เห็นป่ะล่ะ พอเห็นหน้าก็จะไม่เห็นของกินนะทีเนี้ย หอมมาก ตั้งแต่ผักก็เต็มถ้วยแล้วพี่กินยังไงเนาะวันนี้ถ้วยขึ้นหน่อยแท้ ก๋วยเตี๋ยวต้องน้ำเยอะๆเป็นคนชอบซดน้ำ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวอันนี้เกาเหลาลืม วันนี้สั่งเกาเหลาไม่เอาเส้น เพราะว่า เราไม่ต้องการแป้งวันนี้ เรากินแป้งตอนเช้าไปแล้ว อุ้ยพ่ออยู่ อันนี้สั่ง ผักบุ้งลวกเพิ่มมาด้วย ให้ทายว่ากี่บาท 15 บาท แพงมาก 15 บาทบ้านเฮาถ้าซื้อผักบุ้งอีหลีนี่ได้เป็น3กำพู้นแหล้ว อันนี้15 บาทนะทุกคน หรือว่าผักบุ้งมันแพงบ่ ก๋วยเตี๋ยวเราเดี๋ยวชิมก่อนว่าจะปรุงหรือเปล่า นัวแล้ว บ่ต้องปรุง ใส่แค่บักพริกก็พอ แต่ว่ามันไม่ร้อนแล้วอ่ะทุกคน มันเย็นแล้ว มันเลยบ่แบบ บ่ซวงเลยบัดนี้ ค่ะ ให้ทุกคนดูก่อน อุ๊ยบ่เห็น บ่ต้องเบิ่งดอก ขี้คร้านย้ายกล้อง <laughs> เดี๋ยวตักให้ดูก็ได้ เห็นหน้าแล้ว มีใครกินก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่ชอบปรุงบ้าง ทิพย์คนหนึ่ง นอกจากร้านไหนที่จะแบบไม่อร่อยจริงๆค่อยจะปรุง แต่ส่วนมากก็คือจะไม่ค่อยปรุง ใส่แค่พริก เพิ่มพริก เพิ่มความเผ็ดนิดหน่อย แต่เป็นคนชอบกินผัก เวลากินพวกก๋วยเตี๋ยวก็เราต้องใส่ผักเยอะๆ บ่ใส่หลายก็ได้ดอกเนาะ เพราะว่า เรามีฝา อร่อย โออิชิ เดี๋ยวเปิดมาสเตอร์เชฟก่อน เพิ่มอรรถรสในการกินอาหาร
ใดก็ได้ให้กับเพื่อนของคุณ
เมื่อเราเป็นผู้ชนะเราก็เป็นคนกุมชะตาชีวิตทุกคนไว้ในมือแล้วค่ะ
ลี่คิดว่า
กลับบ้านไปเองได้ก็ดีค่ะเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตตัวเองค่ะ
แววตาพี่ลี่ดูเดาไม่ออกเลยว่าพี่จะเจออะไรอีก ดูจากหน้าของพี่ลี่อะคิดว่าโจทย์มันต้องยากแน่ๆที่มั่นใจ1,000,000%ว่าพี่
ให้มันกรอบๆครับผมจะทำเป็นผัดหมี่ครับ
อิ่มแล้วนะคะ อิ่มมาก
หมี่ผมจะผัดเป็นซอส XO ครับ
ผัดหมี่นี่ระวังนะมันพื้นๆนะ แล้วความคิด
แล้วก็จะมา
ได้วัตถุดิบก่อนเนี่ย
กิน วิตามินซีค่ะ
ตัวความคิดสร้างสรรค์เนี่ยอาจจะหาได้ยากจากจานนี้นะครับแต่ผมมั่นใจว่ารสชาติเนี่ยมันค่อนข้างไปได้เลยสำหรับผมผมถอยหลังไม่ได้แล้วผมก็ต้องเดินหน้าต่อให้มันเสร็จให้ได้
หลังข้าว เมื่อเช้าลืมกินที่จริงมันต้องกินตอนเช้าแต่ว่าเมื่อเช้าทิพย์ลืมกิน
ห่อสำเร็จรูป
ฟ้าทลายโจรค่ะ
ในการนำออกมาทำอาหาร
ก็ยาแก้อักเสบ พอดีทิพย์
ไม่ทราบ
เจ็บคอ
เสียบ
เอาตัวให้รอด
ดูค่ะ
นะครับเชฟ
เยอะมาก กิน
วัตถุดิบที่เราไม่รู้จักที่เราไม่เคยทำไม่เคยกิน
อันเดียวจะหมดหรือเปล่าเนี่ย
มันยากกว่าคิดเมนูอีกนะบางทีเราคิดเมนูออกมาได้ดี
โอ๊ย
แต่วัตถุดิบหลักไม่ได้แบบผ่านอย่างเงี้ยมันก็เท่านั้นอะ
น้ำอยู่ไหน
ว่าคุณเนี่ยได้วัตถุดิบที่ง่ายที่สุด จะทำเมนูอะไรครับ
อยากให้มันถึงแล้วเหมือนกันค่ะ
หรือมันถึงเวลาที่คุณจะต้องกลับบ้านครับ
อิ่มแล้ว ต้องมีของหวานไหมอะ
ไม่กลับบ้านค่ะ มั่นใจในจานนี้มาก มันต้องเป็นจานที่ดีอะ
นี่ค่ะของหวาน
แล้วใครทำเมนูอะไรบ้างคะ มาดูที่วัตถุดิบแรกเลยนะคะ
เดี๋ยวปอกผลไม้ไว้ดีกว่าค่ะ
นี่ค่ะเป็นวัตถุดิบที่ง่ายต่อการจัดการ
จะได้กินตอนช่วงบ่าย ช่วงนอนดูซีรี
และมีคนที่น่าสนใจ
ส์
ก็คือแก้วยุ้ยค่ะออกมาในสไตล์กึ่งมอร็อกคันเขาจะเอาตับไปหมักกับซอสชามูล่าและไปห่อใบตองย่าง
จะปอก แอปเปิ้ล ทิพย์ชอบกินแอปเปิ้ลมากเลยนะคะ แอปเปิ้ล
กินคู่กับชัดพริกหวานมีแป้งตอร์ติยาทอด
ก็ ส้ม อันนี้กระท้อน
กินกับโยเกิร์ตผสมกับครีมชีส
แต่ว่ายังไม่ปาดหรอก ยังไม่กินตอนนี้
วัตถุดิบที่สองคือกระเพาะหมูครับถือว่ายากที่สุดเลยครับ 3คนที่ได้ไปก็คือหมอบีมภูแล้วก็ลิลลี่เขานำเอาไปต้มในหม้ออบแรงดัน
จะแกะส้มด้วย โอ้โหมะม่วง สุกแล้วอ่ะ เสียใจ
ถือว่าทั้ง3คนนะครับแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีครับ
ตอนที่พี่เขามาให้มันยังดิบอยู่เลย แต่ว่าจะกินกับน้ำพริก
วัตถุดิบอย่างที่3ก็คือปอดนะครับยากที่จะสร้างสรรค์ให้เป็นเมนูต่างๆได้ซึ่งคนที่น่าเป็นห่วงนะครับก็คือ
แต่ว่ามันสุกแล้วดูสิ นิ่มหมดแล้ว
ปอดและหน้าอกเหมือนกันเตอร์ค่ะจากปอดหมู
ครับ
ไม่เคยเอาปอดหมูมาทำอาหารเตอร์จะสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ผ่านพ้นไป
เดี๋ยวแกะ แช่ตู้เย็นไว้กิน ล้างแอปเปิลก่อน
ถูก
ไม่ไปไหน
เส้นคุณเป็นยังไง
มีด
คุณใช้แป้งอะไร
ใช้แป้งขนมปังครับ
โอ้ยเจ็บ มีดตกใส่เท้าอ่ะ
ใช้แป้งเค้กทำเส้น
ปอกแอปเปิ้ล ไม่ปอกเปลือกเพราะว่าชอบกินเปลือก ห่วยบาดมือซะเนาะ เขาปอกยังไงอะปกติไม่ค่อยปอกนะ ปกติคือกัดกินเลยกัดกินจั่งซี้เลย แต่ว่ามื้อนี้รู้สึกอยากปอกขึ้นมา <laughs> อยากปาดเป็นชิ้นๆห่วยเป็นตาบาดมือแท้ ชิมก่อนอันนึง ก็ปอกส้มกัน พวกผลไม้เนี่ยทิพย์ชอบส้ม แล้วก็แอปเปิลนี่แหละค่ะที่สุดแล้ว เป็นคนชอบกินอะไรเปรี้ยวๆอ่ะ พวกมะม่วงอะไรเงี้ยกระท้อนชอบมาก มะขาม เปรี้ยวๆเผ็ดๆมันหลายไปบ่นี่ สิกินหมดบ่ออกทีเดียวไปเลย มือสิได้เปื้อนทีเดียวจะกินหมดหรือเปล่าบ่เหลือ ถ้าได้แบบนอนดูซีรีส์ไปแล้วก็กินขนมไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ตัวเลยแหละรู้ตัวอีกทีหมดจานแล้ว ซิมกัน หวาน เดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน น่ากินไหมคะผลไม้ของเราเสร็จแล้ว ทำอะไรต่ออ่ะ นอนดูซีรีส์เกาหลีแล้ว เหงาเนอะ อยู่คนเดียว มันก็จะ เหงาเหงาหน่อย วันนี้ทิพย์ก็กักตัวเป็นวันที่8แล้วนะคะ ไม่มีอาการอะไรเลยนอกจากเจ็บคอนิดหน่อย ไปนอนดู Netflix ดีกว่า ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสาม กว่าๆแล้ว คือตอนแรก บอกว่ากินข้าวเสร็จทำอะไรเสร็จจะมาดูนอนดูซีรีส์ แต่พอเข้าไปใน TikTok ออกไม่ได้ ก็เลยนั่งอัดคลิปเล่นนิดนึง ไม่ทำไมหน้ามันจัง แล้วเราก็ กลับมา ใช้ชีวิตบนที่นอนอีกครั้ง เมื่อคืนเพิ่งดูซีรีส์จบไปเรื่องนึง ดูเรื่องอะไรดีทุกคน แนะนำกันหน่อย แนะนำซีรีส์สนุกๆกันหน่อย เมื่อคืนดูเรื่องรักวุ่นวายนายมเหสีหลงยุค เพิ่งจบไป หาที่ตั้งกล้องก่อน หาซีรีส์ดูไม่ได้ มันจะดูเรื่องอะไรดี
경찰에 신고했고 이후 경찰의 조치에 따라 용인 국과수로 이관됐습니다. 또한 정치권 일각에선 수원 미상의 인물이 5.18 민주화운동 관련 희생자일 가능성을 배제할 수는 없다며 5.18 행방불명자의 가족과 혈액.
เดี๋ยวขอตัวไปดูซีรีส์ก่อนนะคะทุกคน ดูซีรีส์เสร็จก็น่าจะหลับ นอนสัก 30 นาทีชั่วโมงหนึ่ง แล้วต่อไปเรา
저딴 새끼가 다 있어.
ก็จะ มาออกกำลังกายช่วงเย็นกัน
야, 넌 쪽팔림이라는 게 없냐?
ก็
경수 구명 운동 하는 동 안 코빼기도 안 비치 던 놈 이
ประมาณนี้แหละค่ะแผนวันนี้ก็มีแค่นี้แหละ <laughs> เพราะว่า
뭔 낯짝으로 여길 기어들어 와?
เราก็อยู่แต่ในห้องไม่ได้ออกไปไหน
같이 갚을 빚이 있어 서요.
ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ
어? 뭐 일종의 연대 보증?
ดูซีรีส์เสร็จก็หลับไปพักหนึ่งค่ะ ตอนนี้ตื่นแล้ว น่าจะ6 โมงได้แล้วค่ะตอนนี้ แต่รู้สึกว่าเหมือนฝนจะตกเลย สลับกล้องยังไงอะ ก็จะลุกไปเปลี่ยนชุดออกกำลังกายกันอีกรอบ ว่าจะมาสูดอากาศข้างนอกซะหน่อย ฝนตกเฉยเลย ยกสองติดติดขัดขัดหน่อย ทุกคน ไฟดับนะคะ ยังโดดไม่เสร็จยก3เลย โอ้ย ยังโดดไม่เสร็จยก4เลยค่ะ ไฟดับ แล้วก็ฝนตกหนักมาก อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้ไฟดับ นานอยู่เหมือนกัน 40 นาที ก็ฝนตก ฟ้าร้อง น่ากลัวมาก เมื่อกี้ช่วงที่ไฟดับทิพย์ก็ออกต่อประมาณ 20 10 นาที 10 กว่านาที ก็ไปอาบน้ำมา เพิ่งเสร็จเลยค่ะ ต่อไปแล้วก็ ดินเนอร์กัน <laughs> กินข้าวกันค่ะทุกคน เมนูเย็นวันนี้ สลัดผัก สลัดทูน่า ไข่ต้ม น้ำสลัด แต่ว่าเราจะใช้น้ำสลัดของเซเว่น ตอนเย็นเราก็จะกินเบาๆ อุ๊ยอุ๊ยร่วง มากินสลัดกันค่ะทุกคน ข้างนอกฟ้าร้องดังมาก ก็ขยำขยำ ให้มันเข้ากันจักหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอแล้วมันสิเละ <laughs> ว้าว ว้าย น่ากิน น่ากินไปอีก เพิ่มโปรตีนด้วย ไข่ตุ้ม เสียดาย น่ากินไหมคะ อิตาดาคิมาส กินแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ทุ่มครึ่งแล้วค่ะ กินข้าวเสร็จ ทิพย์ก็ไม่มีอะไรละ กินข้าวเสร็จก็นอน ปกติอยู่นี่ทิพย์ก็จะนอนประมาณ4 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งก็ปิดไฟแล้ว อ๋อไม่ค่อยดึกตื่นเช้าเหมือนคนแก่เลยอะ อร่อย หาอะไรดูดีกว่า ทำไมตอนกินข้าว ต้องเปิด YouTube เพื่อเพิ่มอรรถรสในการ กิน ดูสะใภ้เกาหลีบายโคเรีย ดูพี่ซอกัน ทิป FC พี่ซอเลย กินข้าวอิ่มแล้ว ก็ กลับมา ใช้ชีวิตบนเตียงเหมือนเดิม <laughs> เฮ้ย ยินนอนของแท้ นี่ก็จะเข้านอนแล้ว จะปิดคลิปแล้วนะคะ ก็เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรแล้ว ก็คือนอนดูซีรีส์ วันนี้ ก็มีแค่นี้ จริงๆ ปิดคลิปเลยดีกว่า ก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ทิพย์ก็ กินข้าวเสร็จก็ นอนดูซีรีส์ แค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดู เจอกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ ขอตัวไปนอนก่อน ขอตัวไปใช้ชีวิตบนเตียงก่อน ฝันดีค่ะ โอยาสมินาไซ บายบาย ซาโยนาระ แฮ่ <laughs>